ยายดาพามาตะลุยสวนมะเขือ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ยายดาพามาสวนมะเขือได้อจ้าเด้อ สวนมะเขือน้องสาวเพิ่นปลูกไว้อยู่นี่ล่ะข้างสระนี้ กำลังสีออกดอกกำลังสิเป็นมะจ้ะ กำลังงาม อืม ปุ่นยายซื่นกำลังพายกระยางเลาะจ้ะ อ่ะ งามจ้าเขียว จักหน่อยนี่เพื่อจะได้มะเขือกะ มาเลยจ้าบ้านนิคมหนองโบนี่ล่ะ
จ้า
กำลัง เริ่มออกมาแล้วจ้ะ เป็นมะเขือเขียว
ได้
มะเขือลายมะเขือข้างกบเนาะบ้านเฮา เอิ้นมะเขือข้างกบจ้ะ เนื้อที่ประมาณ เท่าใดยาย
ไร้เครื่อง
ไร่กว่าจ้ะไร่กว่า บุ มะเขือก็มาคิด ปุขายเลยจ้ะนี่คุณนายยายซื่นสู่ เบิ่งก็ไปถ่ายเอาเคยๆนำยายซื่นกัน นี่ได้จ้ะกำลังเริ่มเป็นจ้ะ งาม บ่มีหญ้าจักเส้น
ปีกข้างสูงนะจ๊ะ
<laughs> นี่ นี่จ้ะ
มาคิดสูง
วิถีชีวิตบ้าน เนาะเฮา ปุ มะเขือปุมะคิด คุณนายยายซื่นไผ่กระยางเลาะ อ้าว นี่ได้จ้ะเด้อ เพื่ออยากได้กะเพื่อมาซื้อเด้อจ้ะเด้อบ้านนิคมหนองโบจ้า โทรมาก็ได้จ้า เดี๋ยวเอาไปส่งถึงที่ อันนี้คือ คลิป สวนมะเขือจ้ะ อ้าว จึงเลยกะกดติดตามเพื่อนเด้อขันสอบจ้ะ ยายดากะขอจบคลิปสวนมะเขือไว้แค่นี้จ้า ไว้ต่อคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
หน่อย